สวัสดีครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับผมคนญี่ปุ่นเขาจะมาไหว้พระขอพรกันครับตอนนี้เราอยู่ที่ หน้าวัดครับวัดนี้อยู่บนเขาครับผม สร้างด้วยไม้สนครับผมเป็นต้นครับวัดนี้ ข้อมูลที่ได้มาจากเพื่อนคนญี่ปุ่นน่าจะ200 ปีครับ150 ปีหรือ200 ปีเนี่ยครับผมมาเมื่อ8 ปีที่แล้วครับผมนี่มาอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้หน้าวัดมี ของขายครับเนี่ยทางขึ้นครับผมเดี๋ยวจะไปดูข้างบนครับไปไหว้พระขอพรกันครับเทศกาลปีใหม่ครับผม เราอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็ ขอพรแบบคนญี่ปุ่นครับ จริงวัดไทยก็ไปครับไปทุกปีแต่ปีนี้โควิดเยอะครับก็เลยไม่กล้าไปก็เลยมาเนี่ยครับ มาวัดญี่ปุ่นใกล้ๆนะครับทางขึ้นครับ นี่เหมือนงานโอมัสดีเลย
สาลี่บ่ครับ
ขนมแบบเมืองไทยเป็นฟองกินแล้วมันละลายในปากไอ้ในเล็กมันจะเหลือเล็กๆแฟบลงอ่ะ
ได้ไหม
คล้ายๆนั่นแหละ มีของขายนี่น่าจะมีงานทำบุญแต่คนไม่ ผล กระทบของ โควิดครับผม นี่ครับทางขึ้น อะไรจับ
เอาสุด
พระที่นี่ทางขึ้นเขา ว้า ต้นไม้ ร่มเย็นมากครับไม่เย็นละตอนนี้หนาวแล้ว
แม่นต้นแท้บ่ครับมันน่ะ
ฮะ
แม่นต้นแท้บ่
แท้สิครับ ปีนมาเลย กี่ปีอะเนี่ยกอดบ่หุ่มอ่ะ3 คนโอบมั้งเนี่ย เดี๋ยวข้างบนมีเดี๋ยวเป็นเพราะวัดนี้ จากข้อมูลน้อง อาจารย์มหาลัยที่ให้ข้อมูลมา100 กว่าปี150 ปีหรือ200 ปีนี่แหละ นี่ครับต้นไม้ไม้สน อ๋อ ย่อย มันป่าดงดิบ ฮะ คนใช่ไหมหรือต้นไม้
ไม่ครับ
อุ้ยต้นไม้แฝด เมื่อย นี่หรือเปล่าที่รอดไม่ใช่
รถยังครับ
ขอลูกไง
รถไม่
ไม่ใช่ไม่ข้างหน้าข้างหน้า เนี่ยต้นเนี่ย
โอ้ เฮ็ดเรือ
นี่ไงเนี่ยเขารอดขอลูกกัน เดี๋ยวไปขอลูกไป <laughs> นะ ต้นไม้ ที่เขาขอลูกกัน ไปรักอยากได้ลูกไหม ใครอยากได้ลูกขึ้นไป <laughs> นี่ครับ ดอนอยากได้ลูกมาไป เขาลูกเยอะแล้ว เดี๋ยวเขาไปแวมอยากได้ลูกกันวะ
บ่แม่นเขาให้มายิงรอดบ่ครับ
สุดท้ายก็รอดไปเลย
เฮาสิท้องบ่ <laughs> เอาซะบักนี่ไปแล้วท้องแท้มึง
ไปตัว
ก็ให้ยิงรอด
มุดออกหูเลย
คืนนี้ท้องแท้
<laughs> ขอพรเจ้าแม่กวนอิมบัดนี้ อยากได้ลูกก็ขอเพิ่นลูกแฝดลูกชาย เนี่ย เพิ่นนี่เจ้าลูกอีหลีตนตั้งใจเลยแบม ตั้งใจคักขนาดเลย
เดี๋ยวว่ามื้อคืนออกแล้วท่าน
<laughs> อยากได้ลูกเขาก็ เนี่ยครับ อู้เย็นเยือกเลย คนไม่เยอะนะครับคนไม่เยอะ ก็ห่างๆกันอยู่ ป้องกันโควิดครับผม อันนี้เราก็มาถึง ประตูทางเข้าวัดแล้วครับ ซุ้มประตูซุ้มหน้าวัด อู้ตัวน้อยไหมอันนี้3 คน 4 คนโอบมาเกือบ5 คนโอบเนี่ย เขายืนนี่แบมยืนนี่ใกล้เอ๊ะนัก ไปยืนนี่เดี๋ยวพี่กดถ่ายรูปให้ ยืนนี่ยืนนี่หันหน้าไปเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ประมาณหาคนครับ
หาคนโอบปะ
แมนครับ ประมาณหาคน หกคนครับ
โอเคถ่ายรูปละ นี่ครับซุ้มประตูทางเข้าวัด หน้าวัด เมื่อย เมื่อย ทางเข้าครับผม เดี๋ยวมีอะไรบ้างถามผู้ดูก่อนเข้าวัดครับผมมีแอลกอฮอล์ล้างมือ แอลกอฮอล์ล้างมือแล้วก็อันนี้ปีวัว ว่านี่มันปูวัวครับผม นี่ แอลกอฮอล์ล้างมือผมเดี๋ยวล้างมือก่อนนะครับตรงทางขึ้นเมื่อกี้เนี่ยที่มี ตรงศาลที่ตรงภูเขาตรง ถ้าสมมุติว่าขอลูกแล้วก็เอานี้ไปวางครับ ไปวางขอลูกได้ลูกหรือไปวาง ขอพรขอลูกจากวัดนี้ครับวัดนี้ใครอยากท้องอยากมีลูกมาวัดนี้เด้อ อยู่อิชิฮาระครับจังหวัดชิบะ นี่คือวัดญี่ปุ่นครับวัดโบราณญี่ปุ่นครับผม ตอนนี้มีพระนะครับผมมีครับอยู่ข้างบนนู่นครับ
ご参詣の皆様に禁煙となっております。おタバコは境内と駐車場の
ดูบรรยากาศครับดูบรรยากาศผมไม่อธิบายแล้วนะดูบรรยากาศครับจะไม่พูดอธิบายเยอะครับให้ดูบรรยากาศเอาครับ
喫煙所をご利用ください。繰り返します。
ご参詣の皆様にご連絡いたします。観音堂、境内、参道は禁煙となっております。おタバコは境内と駐車場の
ร่มซามูไรเปิดเบิ่งดูเปิดได้บ่
喫煙所をご利用ください。
ได้
合わせまして、コロナウイルス。
ถ้าอยู่ข้างล่างวัดเห็นขาวๆไหมครับเนี่ยตรงหลังคาตรงขาวๆเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะเหมือนจอมปลวกมากครับบ้านเรา แต่จริงๆไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะแต่ไม่ใช่จอมปลวกแน่นอนครับขาวๆนะ โยนไป หญ้าสีเหลืองเป็นหินเนี่ยเหมือนจอมปลวกอ่ะ นะ เหมือนสร้างพอ น่าจะ150 ปีหรือ200 ปีแล้วผมจำไม่ผิด เพราะว่าตอนมากับอาจารย์ที่มหาลัยที่นี่เขาพามาเขาแนะนำเนี่ยครับมีอาจารย์พูดไทยได้ นี่ครับ เราจะมาดูวิธีขอพรดื่มน้ำขอพรแบบคนญี่ปุ่นกันครับดื่มน้ำขอพรจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คนญี่ปุ่นครับ ไม่มีขันเนาะโคโรนาครับผม ล้างมือครับ แล้วก็จุ๊บครับผม โอเคครับ การ ขอพรจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับสุขภาพแข็งแรงครับผมโอเค ที่ไม่ได้สังเกตน้ำอาจจากปากมังกรตัวนี้ครับมังกรเนี่ยไม่ได้คาบแก้วเหยียบแก้วนะครับ โอ้ยังสวยแต่น้ำนี้จะเป็นน้ำมาจากภูเขานะครับข้างบน นี่ครับผมทางขึ้นวัด เนี่ยที่มองว่ามันจอมปลวก ไม่รู้ข้างบนจะถ่ายคลิปได้หรือเปล่าครับแต่ผมพยายามถ่ายจนกว่าเขาจะห้ามถ่ายนะ ถ้าถึงที่ห้ามถ่ายก็จะปิดคลิปแล้วมาถ่ายข้างล่างครับผม นี่ต้องถอดรองเท้าครับแล้วก็ใส่ถุงมีถุงให้ใส่ครับผม <laughs> รองเท้า ใส่ถุงเดินขึ้นข้างบนนะครับ ภาพมุมสูงของวัดครับมาถ่ายบนศาลาข้างบน ศาลาวัดไง สวยมากครับ เห็นป้ายแล้วครับห้ามถ่ายรูป ป้ายตัวนี้ห้ามถ่ายรูปครับผม ผมก็ เข้าไปโยนเหรียญแล้วก็ไหว้ขอพร แต่คงถ่ายได้แค่นี้ครับดูคนญี่ปุ่นเขาทำ ตอนนี้เหนื่อยมาก นี่คือแผนที่ครับผม วัด ตรงนี้คือที่จอดรถ ที่รถเดินขึ้นมานี่ มานี่ ขึ้นมาประตูวัด ตรงนี้ตรงขอลูก ที่หนึ่ง เข้ามานี่ นี่เราขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ ตอนนี้ผมน่าจะอยู่ ตรงนี้ ใช่ ตรงนี้ แล้วเราจะไปนี่ คือตอนนี้ผมอยากจะเดินไปตรงนี้ พาพวกเขาไปนี่ ไปชมวิวครับผม แล้วขึ้นไปนี่จุดชมวิวตรงนี้ แล้วก็จะลงมาข้างหลังตรงนี้ ที่จอดรถ นี่ โอเคไหม ในวัดมีเบียร์มีเหล้าขายเลยครับ ไม่แปลกครับผม เพราะว่าพระที่ญี่ปุ่นก็กินเหล้ากินเบียร์ได้ครับ ขับรถได้มีเมียได้ครับ
แม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับ
นี่ก็ได้ครับผม
พระกินเหล้าได้
กินเหล้าได้ครับ กินเหล้ากินเบียร์ขับรถได้ มีลูกมีเมียได้ ปกติธรรมดาเหมือนคนเลยทั่วไปเลยครับ แต่แต่งตัวเป็นพระแค่นั้นครับ
เอาไปบวชกันนะครับท่าน
ครับ แล้วก็รวยด้วยครับ <laughs> อยากเป็นพระญี่ปุ่นเป็นไม่ได้ครับ ต้องเป็นตามสายเลือดเท่านั้น ต่อไปเราจะเดินทางไกลครับผม มันเข้าค่ายลูกเสือครับ <laughs> เราจะเดินทางไกลครับ
เหมือนคลิปอันนั้นบ่ครับ
พาขี้เหล้ามาเดินทางไกล <laughs> พาขี้เหล้ามาออกกำลังกาย
จะไป เสียหายระวังเดินทาง
อาจจะมีการสูญหายเกิดขึ้นก็ได้ครับผม โอ้ยมีศาลเจ้าครับไหว้ศาลเจ้ากันครับ นี่ทางขึ้นครับผม จะเดินไปดูครับผม เป็น คล้ายอุโมงค์เลยเป็น นี่คือการเดินทางไกลครับผมผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ของขี้เหล้า <laughs> หลังจากเมากันมาชุดใหญ่แล้ว
หลังจากที่จัดชุดใหญ่มาหลายคืน เราก็พาขี้เหล้ามาออกกำลังกาย
ครับผม
มันมีนะครับ
นี่
ไปเข้า
กินหมูปลาในวัดนี่ หลายเงินครับ เป็นไงทีมงานเนาะ หอบหรือยัง ฮะ หาไหม
แอลกอฮอล์ในร่างกายลดไปแล้ว
เคยว่าหนาวว่าดีแล้วมาใส่เสื้อแขนยาวมาแบบหนาๆตายเลย ปีนเขา อันนี้เชื่อ ญี่ปุ่นครับผม ป่าธรรมชาติจริงๆครับเหมือนป่าดงดิบเลย เราถึงจุดชมวิวแล้วหนึ่งจุดเราขึ้นไปดูจุดชมวิวครับผม พักเหนื่อยครับกินน้ำก่อน โอ้ย จุดชมวิวมีที่นั่งสองกัน <laughs> ที่นั่ง มานั่งแบบนี้ โอ้ย กินน้ำ พักเหนื่อยครับเดี๋ยวไปต่อโอเค ฟังเสียงตอนหายใจไปต่อ ในเวลาเหนื่อยอีกแล้วครับผม เป็นการทดสอบร่างกายของนักดื่มครับผมช่วงปีใหม่นี้ ใครฟิตแค่ไหนก็ ต้องมาตรงนี้ครับผม ต้องมาวัดนี้ครับมาขอพรเสร็จก็ต้องเดินต่อครับสำหรับคู่บ่าวสาวเพิ่งแต่งงานครับผม อยากได้ลูกได้หลานก็มาเลยครับ นั่นครับไอ้หนุ่มนั่นเดินลอดต้นไม้ไปแล้วสงสัยอยากได้ลูกสงสัยอาจจะมีท้องในเร็วๆนี้ <laughs> หนุ่มนั้น
สงสัยกลับไป เซ็ต
กลับไปได้ท้องแน่ครับ ผู้ชายมีท้องครับผม <laughs> เปิดมาชื่อดื่มน้ำเลย เด็กๆญี่ปุ่นตามมาเพียบเลยครับ โอ้เด็กๆชอบครับผม แล้วก็ แต่คนแก่อย่างเราก็เหนื่อยครับผมยังไม่แก่นะครับพูดเล่นเฉย <laughs> นี่ หอคอยชมวิวถึงแล้วครับผม สองชั้นสามชั้นสามชั้นเราขึ้นไปชั้นบนสุดครับผม ขึ้นไป ครับเด็กน้อยเด็กน้อยฮัลโหล <laughs> ฮัลโหลเจ๊แปน มาไหม มียังไงยานก็นี่ ขาสั่นครับผมขาสั่นขาสั่น เฮ้ยไม่สั่นผมสั่น โอ้ย ข้างหลังเป็นสุสาน โอ้ยังใหญ่เลย โอ้สุสานครับผม เพิ่งเคยเห็นนะนี่ โอ้ ทำหน่อย ทำหน่อย เฮ้สเกิร์ตอะ โอ้
待って。
じゃあこれはさっきのお手よりは高いな。
高い、ちょっと怖い。
กูกลัวอยู่นะครับกลัวความสูง สำหรับคนกลัวความสูงก็น่ากลัวอยู่นะครับ
めちゃくちゃ墓あったね。墓がめっちゃあった。ね。
สูงมาก สูงมากครับสูงมาก โอ้โหรอบ360ตอนขึ้นมันน่ากลัวครับตอนลงน่ากลัวกว่าอีก ใจถึงก็มองกล้องเลย ตอนลงครับผม นี่คือตอนลงครับผม บันไดก็สั้นๆ แบม บ่ขึ้นไป
พี่ก็ยังเหี่ยวอยู่
ลงจากจุดชมวิวมาครับเป็นป่าแล้วครับมาเป็นป่าทึบแล้ว
下でやって、下で。すごいよ。またかい。
โอ้ลงมาแล้วครับจะถึงที่จอดรถแล้ว ขึ้นมา ของเลยบรรยากาศดีมากๆครับผมแต่ว่า ต้องร่างกายฟิตนิดหนึ่งครับเพราะว่าเดินทางเอ้ยนี่ทางหมูนี่ นี่แบบ เนี่ย ใช่ทางสัตว์มันเดินขึ้นเนี่ยมันทลายนี่มันทลายเนี่ย มันเดิน มันไม่ใช่หมูหรอกมันอาจจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ นี่ไงนี่ไง นี่ไงทางมันวิ่งอู้ข้างล่างนี่ ป่าลาบเลยนี่ นี่ลีนี่ เนี่ย เนี่ยมันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นมานี่ ทางสัตว์มันวิ่งครับ หมูป่าสัตว์ป่า เล็กๆน้อยๆทุกชนิด อุ้ย ปลาใต้น้ำแข็งครับผมเป็นน้ำแข็งเลยยังไม่ละลายเลยแบบโดดเลย อุ้ยยังแข็งอยู่เลยแข็งไหม อุ้ย มันเป็นน้ำแข็งเลยครับ โดดเลย
เนี่ยรีแลกซ์ร่างกาย
โดดลงไปนี่เหมือนเข็มเป็นล้านๆเล่มเลยทะลุจุเจาะจึ๊กๆเลยเดี๋ยวนี้
ถ้า
นี่ครับ ยังไม่หนาวมากนะ ไม่หนาวมากก็หนาวหรอกว่า 3-4 องศา 5 องศาแต่ว่า
มันน่าสิลบนะครับ
ไอ้ตรงเนี้ยคือมันอยู่กลางภูเขาไง
อุณหภูมิน้ำครับ
ครับผมโอ้โหตรงนี้อย่างสวยนี่ เดี๋ยวนะ ช็อตนี้ สวยครับผม โอเคครับผมเราลงมาถึงที่จอดรถแล้วครับผมก็
โอ้มีสระตกปลานำ
เที่ยวมา มีครับผมก็มาไหว้พระ ขอพรครับผมปีใหม่ตามประเพณีของคนญี่ปุ่นนะผมคนไทยแล้วก็ขอพรเหมือนกันครับผมคล้ายๆกัน ก็ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันครับพอจบคลิปนี้แค่นี้ก็ใครที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ